เอาสัมภาษณ์เลยทนายขึ้นขึ้นท่านขึ้นท่าน
ก็จะมาร้องเรื่องทนายเก๊ครับ แล้วก็ ทนายทิพย์ครับนะครับ ในข้อเท็จจริงก็ ดาว TikTok พวกนี้ก็ได้ ถูก หลอกลวงนะครับ แล้วมีปลอมแปลงเอกสารและใช้เอกสารปลอม
หนูจะบอกก่อนว่าวันนี้จะเป็นสองเคสนะคะอ่าหนูจะพูดถึงเคสแรกก่อน อันนี้จะเกิดขึ้นก่อน เคสแรกนะคะซึ่งเป็นคนคนหนึ่งหนูต้องการที่จะหาบ้านที่ภูเก็ต ซึ่งตอนนั้นน่ะหนูจะหมดสัญญาจากคอนโดเก่าแล้ว หนูก็ลงไปที่ story ไอ จี หนูว่าเนี่ยจะหาบ้านที่ภูเก็ตมีใครแนะนำได้ไหม ก็มี คนคนหนึ่งเนี่ยตอบกลับมาตอบกับ story ไอ จี หนูมาว่าเนี่ยเราเป็นนายหน้านะพ่อเราเป็นนายหน้าอ่าแล้วก็โอเคลองส่งรูปบ้านให้ดู พอเราดูแล้วเนี่ยตอนจริงๆเราก็ไม่ได้สนใจอะไรแต่เขาแต่เขาเหมือนจะมีฐานว่าเออเขาเป็นนายหน้าจริงๆก็คือทักมาตามว่าเนี่ยสรุปเอาไหมอะไรยังไงเราก็ตัดสินใจว่าอ่ะลองดูก็ได้แล้วเราก็เลยจองไปเขาก็จะให้เราโอนจองบ้านก่อนค่ะพอโอนจองบ้านไปเนี่ยมันจะเริ่มมีทนายเก๊อะ เข้ามาเกี่ยวข้องก็คือหยุดเรื่องบ้านก่อนนะคะตอนนี้ สักพักหนึ่งอ่ะหนูลงหนูเคยลงคลิปใน TikTok แล้วก็จะมีพวกประเภทหนึ่งก็คือจะเข้ามาคอมเมนต์ด่าเรา ซึ่งเราก็อยากหาทนายเนี่ยฟ้องเป็นเคสหนึ่งว่าเออทำไมต้องมาด่าคนอื่นในที่สาธารณะของคนอื่นอะไรอย่างนี้ แล้ว
ช้าๆหน่อย
ค่ะ แล้วก็คือก็ถามน้องไปว่าเนี่ยมีแนะนำไหมทนายซึ่งเราให้ใจเขาไปแล้วอะค่ะ อ่ามีแนะนำไหมน้องเขาก็บอกว่ามีค่ะก็คือก็คือให้แนะนำว่ารู้จักทนายคนนึงอะไรอย่างนี้เราก็ดูรูปของทนายแล้วเราก็โอเคโอเคได้เราก็โอนเงินไปจำนวนหนึ่งซึ่งความเสียหายอันนี้อยู่ประมาณห้าห้าแสนกว่าบาท ค่ะต่อมาอีกเคสหนึ่งเลยไหม
ครับอีกเคสเลยเล่าเลย
อีกเคสหนึ่งก็หนูอะเป็นเจ้าของแบรนด์หนูต้องการหาคนทำการตลาด marketing เพื่อให้แบรนด์หนูเนี่ยโตขึ้นเรื่อยๆหนูก็ลง ไอ จี เหมือนกันค่ะว่าเนี่ยเราต้องการหา marketing การตลาด แล้วก็มี ไอ จี นึงเนี่ยตอบกลับมาว่าขอแนะนำคนนี้ได้ไหมเราก็เข้าไปส่องโปรไฟล์อ่ะโอเคมีโปรไฟล์มีตัวตนถูกต้อง แล้วเราก็เลยคุยกับเขาทักไปคุยว่าอ่ะพี่มียังไงทำยังไงอะไรอย่างนี้ เราก็คุยคุยกันสักพักระยะหนึ่งอะค่ะก็ตัดสินใจที่จะทำโดยการเขาก็แบบว่าให้มัดจำไป เขาอะมาเจอตัวหนูที่ที่ที่พูดได้ไหมคะ
ได้พูดได้เลย
ที่ลพบุรี
อ่าฮะ
บ้านหนูบ้านหนูบ้านเกิดที่ลพบุรี เขาก็มานัดเจอหนูมาทำสัญญาอะไรแบบนี้ปกติเหมือนผู้ว่าจ้างอะไรกันเลย พอมาทำ หนูก็ได้โอนเงินไปอีกค่าสัญญาปุ๊บพอถึงตอนเนี้ยเขาก็บอกหนูว่า เนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์อะลองไปเรียนภาษาอังกฤษดูไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูไม่เก่งภาษา
ครับ
หนูก็เออโอเคเผื่อเราจะใช้ในการต่อยอดธุรกิจข้างหน้าได้ เราก็ลงไปลงไปกับเขาเขาอะเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม
ก็น่าเชื่อถือพอสักพักหนึ่งเราไปนัดเจอกันที่ปทุมธานี ซึ่งเขานัดบอกว่าจะยกอ่าจะให้โอนค่ายิง ad โฆษณาจำนวนสี่แสนบาทให้เขาอีก หนูก็โอนเพราะว่าอ่าการขายของออนไลน์เนาะต้องมีการยิง ad การโปรโมทสินค้า ก็โอนไป แล้วทีนี้ก็ไม่ได้โอนอีก แต่ว่าคนเนี้ยเอาอีกแล้วหนูจะฟ้องเคสที่แล้วไม่งงนะคะ ฟ้องเคสที่แล้ว ซึ่งคนเนี้ยคนคนนั้นอะโกงเรื่องทนายปลอมกลับบ้านไป หนูก็รู้แล้วว่าเขาโกง
ครับ
แล้วก็เลยถามคนเนี้ย พูดชื่อเล่นได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่ะคนนี้ชื่อซีนะคะ ถามซีเนี่ยว่ามีทนายแนะนำไหมอีกรอบหนึ่งเขาก็บอกว่ามีนะมีนะรู้จักกัน ซึ่งอันเนี้ยหนูไม่ได้ตรวจสอบหรือเช็คอะไรเพราะเห็นว่าซีเขามาหาแล้ว คือมีตัวตนจริง ๆ อ่ะพอพอนี้ก็โอนเงินคุยกับทนายค่ะ เหมือนเขาสร้าง acc มาหลาย acc เพื่อให้เราคุย คือตัวละครจะเยอะมาก
ครับ
ค่ะ ให้เราให้เราเขาไปคุยกับทนาย
อืม
แล้วก็พอมารู้อีกทีหนึ่งก็คือตอนที่หนูทักไปขอตั๋วทนาย
ครับ
ค่ะ
คือทนายทั้ง สอง เคสนี่คือคนเดียวกัน
คนละ
คนละคน
อ๋อ คนละคน
คน
คนละชุดคนละเคส
กันเลยอ๋อคนละชุดเลย
คนละเคสเลย
คนละคนครับ
อืม
แล้วแล้วทักตั๋วนานยังไงต่อฮะ
ทักตั๋วทนายแล้วหนูอ่ะก็ค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่าตัวอย่างตั๋วทนายเป็นแบบไหน หนูก็ไปเจออันแรกเลยเขาเอามาตัดแปะกัน
ครับ
อ๋อหนูก็รู้แล้ว แล้วตอนแล้วหลังจากมาเนี่ยหนูก็หาคนทำบัญชี
อืม
ซึ่งเป็นเพื่อนของหนูเอง แต่วันนี้เพื่อนไม่ได้มานะคะค่ะ เป็นเพื่อนของหนูเอง เพื่อนหนูอะทำบัญชีแล้วก็จะรู้ว่าเลขใบกำกับภาษีอะมันจะเป็นยังไง เพื่อนหนูก็เลยขอว่าเธอส่งมาให้เราดูหน่อยว่าเป็นยังไงเราจะตรวจสอบ พอส่งไปให้ปุ๊บเพื่อนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วนะ
อืม
ไม่ได้แล้วก็คือหลอก
เพราะเพราะว่าใบใบเสร็จกับใบกำกับภาษีเขาส่งมาให้เป็นเป็นใบเสร็จปลอม
ค่ะ
นะครับอ่า
เพื่อนหนูก็เลยรู้
ครับ
อืม
แล้วทีนี้มันเป็นของบริษัทดังชื่อหนึ่ง
ครับชื่อดังบริษัทการตลาดครับ
เพื่อนหนูก็ ค่ะ เพื่อนหนูก็เลยทักไปหาบริษัทดังบริษัทนั้นว่าเนี่ยใบเสร็จนี้ออกจากของคุณหรือเปล่า
ครับ
ออกจากบริษัทคุณหรือเปล่า แล้วบริษัทนั้นก็บอกว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่ ซึ่งตอนนี้คนชื่อซียังไม่รู้ตัวว่าพวกเราอะรู้แล้วว่าเขาโกง เราก็เลยนัดเขามาที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลหนึ่งแล้วก็บอกเขาว่าเนี่ยสรุปยังไงทำไมต้องมาหลอกเรา เขาก็เหมือนจะเป็นคำเบี่ยงเบนคำเบี่ยงเบนว่าเดี๋ยวโอนเงินคืนก็ได้นะ
อืม
ถ้าไม่สบายใจทำด้วยกันโอนเงินคืนได้นะ แต่พอวันนั้นเราจับเราจับรู้ได้เลยทันทีว่าทนายปลอมกับคนชื่อซีเนี่ยคนเดียวกัน
ครับ
อืม
แล้ว
เรื่องนี้เกิดขึ้นนานหรือยังคะ
อ่าของซีประมาณสองสองอ่าประมาณสองสามเดือนได้
เดือนหนึ่งประมาณเดือนเดือนเดือนกว่าๆเดือนเดือนสองเดือน
แล้วก็ของเด็กสิบหกอาจจะเป็นสักสี่เดือนไหม
เดือน สอง
ประมาณประมาณนั้นได้สี่ห้าเดือนได้อืมทนายคนนี้เหมือนไม่รู้จักอะรู้จักผ่านคนคนนั้นอะค่ะ
ไม่รู้
เขามาตอบกับไอจีหนู ค่ะ
อ๋อ อืม
ซึ่งต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ให้ใจคน แล้วก็แบบว่าตอนนั้นหนูไลฟ์สดใน
ต่อ
TikTok ขายของอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบมีคนเข้ามาคุยเล่นกัน
อืม ครับ
หนูก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนมาโกงเราเพราะเราไม่คิดจะโกงใครห้าแสน
อือ ๆๆห้าแสน คนที่สอง
กว่าบาท คนที่สองนี่ล้านกว่าเลย
ล้านกว่าบาท
ห้าบาท
เราเราคิดยอดทั้งหมดจริงๆแล้วอ่ะประมาณหนึ่งล้านหกแสนกว่าบาท
อืม
ครับ
อืม
โดยโดยโดนหลอกแล้วก็ เขามีผู้จาน่าเชื่อถือแล้วให้โอนหลายครั้ง
อืม อืม
แล้วมีใบเสร็จใบกำกับภาษีปลอมส่งมาให้ดูด้วยแล้วก็มีใบคล้ายๆใบแต่งทนายความ
อืม
มาให้ใบต่างๆที่ที่ที่เป็นบัตรบัตรนะฮะแล้วมีตัดรูปแปะแล้วทางนี้ก็ไปเช็คทนายความว่าชื่อนี้จริงไหมอยู่เนี่ยคุณอยู่คุณคุณคือใช่คนนี้หรือเปล่าไปมาโป๊แตกไม่ใช่ทนายจริงบอกว่า
ครับ อืม
ไม่ไม่ใช่ตัวเขาพอพอไม่ไม่ใช่ตัวเขาปุ๊บเอาแล้วเงินที่จ่ายไปหลายแสนบาทอะยังไงต่อก็นี่ทางนี้เลยโป๊แตกเลยถามหา
อืม อืม อืม
มันก็มีมีโดยที่ ทั้งทั้งบ้านบ้านเช่าที่ที่ให้เช่าไปหลายแสนบาทก็ก็ไม่ได้ไม่จ่ายตังค์ไปหลายแสนบาทก็ไม่ได้บ้าน
อืม
นะครับแล้วก็การตลาดหลายแสนบาทก็ไม่ได้นะฮะ
อืม
นี่นี่คน คนทั้งหมดสองกลุ่มใช่ไหมฮะคนสองกลุ่มนะครับแล้วทนายก็มีทนายเก๊นะครับทนายเก๊คือ
ค่ะ
ทนายไม่ทนายจริงแต่สมอ้างว่าเป็นทนายแล้วก็เอาเอาตั๋วผู้อื่นมาใส่แล้วก็ตัดรูปแปะใส่แปะแล้วปลอมปลอมตัวแล้วก็รับตังค์
อืม อืม
ว่าความสองแสนกว่าบาทนะเกือบสามแสนนะครับคนหนึ่งและอีกคนหนึ่งก็ จัดหาทนายความมีเยอะนะฮะปัจจุบันนี้มีเยอะคือจัดหาทนายความแต่ตัวเองไม่เป็นทนายความแต่จัดหาแต่ครั้งนี้คือจัดหาแต่เป็นทนายทิพย์ทนายทิพย์คืออะไร จัดหาทนายความแต่ไม่มีทนายความ โดยหลอกตังค์ให้โอนตังค์โอนเรื่อยๆจนสองแสนกว่าบาทใช่ไหมเคสนี้
ค่ะ
ครับเลยเราเลยมาร้องกองปราบนะครับเพื่อเพื่อให้ดำเนินการกับคนสองกลุ่มนี้นะครับแล้วต่อไปข้างหน้าเราก็จะไปสภาทนายความ เพื่อเรื่องนี้เรื่องสำคัญเพราะมีบริษัทหลายๆบริษัทที่เปิดมาไม่มีไม่ตัวเองไม่ทนายความแล้วไม่มีทนายความอยู่เลยแต่ก็สรรหานะครับแม้ทั้งบริษัทต่างชาติก็มีนะครับเพื่อเอาทนายความเป็นลูกน้องแล้วไม่ไม่จ่ายตังค์รับตังค์มาแล้วก็หนีเชิดคนไทยตกเป็นเหยื่อเยอะพอสมควรนะครับน้องคนนี้เลย มาติดต่อผมนะครับผมเลยเรียกสอบนะครับสอบดูแล้วเป็นจริงผมมีใบ ใบเสร็จนะฮะ ใบเสร็จที่ปลอมนะครับใบกำกับภาษีปลอมนะครับนี่ถือถือดูถือลูก
ครับ
แล้วมีการอ้างชื่อบริษัทใหญ่ด้วย
เออ
ว่าเป็นพนักงานดีลงานกับบริษัทอันนี้สร้างความเสียหายในวงกว้างนะ
อือ ๆ ๆ ครับ
แล้วมันเป็นการตั้งใจมาหลอก
อืม
ตั้งใจมาหลอกเลยอย่างเราทำธุรกิจนะเราคุยกันปุ๊บเราก็อ่ะโอนจองก่อนอะไรเงี้ยเราก็โอนน้องเนี่ยคือไปเจอไอ้คนที่หลอกแล้วเขายังกล้าท้าด้วย
อืม ตรงนี้ยังไงบ้าง
เนี่ยน้องมันเด็กไงเห็นว่าเป็นเด็กแต่เขาดังทางออนไลน์ก็เป็นแม่ค้า
อืม อืม
เราก็เลยอยู่ในกลุ่มพวกงานเมย่าแอนนาเนี่ยเขาก็เลยพามารู้จัก เจ้าตัวเขาถึงขนาดไปเจอกับไอ้คนที่หลอก
อืม
อันนี้คนที่หลอกท้ากลับมาอีก คือ
<chuckles>
ทุกเรื่องต้องเป็นข่าวก่อนใช่ไหมเจ้าหน้าที่ถึงตามจิกได้
อืม
ไม่เป็นไรทางทางพี่ติตังก็ติดต่อทางผมมาเพราะผมผมในโดยส่วนตัวน้องน้องนี่ผมไม่รู้จักกันส่วนตัว
เออต้องปรึกษา
อืมอืม
พี่ตังก็ติดต่อมาแล้วคุยกันทางทางโฟนเลยเลยนัดมาเจอที่ออฟฟิศผมแล้วก็คุยสอบข้อเท็จจริงเอกสารมาให้ดูก่อนเบื้องต้นจนผมรู้ว่าเป็นจริงอย่างที่น้องเล่าแล้วน้องเขาช้ำมากนะฮะ
อืม
ใช
เจอหลายๆอย่างคือน้องก็ซื่อเพราะไม่นึกไม่ถึงว่าจะมีขบวนการหลายๆขบวนการ
่
อืม
แล้วก็เอาความน่าเชื่อถือมาแล้วก็เอาบัตรทนายความมามา
อืม
ใช่เนี่ยบัตรทนายเนี่ย
ชื่อเสียงมา
อืม
แต่บังเอิญบังเอิญน้องเขา โดนโดนกระทำแล้วหลายๆครั้งเขามาตรวจสอบที่หลังเพราะว่าสองคนนี้เขาก็บล็อกไปเลย
ครับ
บล็อกหนีไปเลยโดยที่ไปหาไม่เจอตัวแล้วเขาเลยตามนะครับ
ครับ ได้มีเขาแนะนำมา
หนูสงสัยจังไม่ใช่กระบวนการ
หนูไม่ แต่หนูก็สงสัยนะ <chuckles>
อืม
อ่า
ทำไมเป็นแบบอะไร
สงสัย
เออ
ที่หนูคนเดียวอย่างเงี้ยมา
อ่ามันพุ่งมาที่เราคนเดียว
ใช่ใช่ค่ะ
ผมพอดีผมตอบไม่ได้เพราะว่าแต่แต่มันเป็นสองขบวนการแต่ไม่แน่ใจว่าเขารู้กันหรือเปล่าแต่แต่ที่แน่เราก็มีตัวตนในหนึ่งใบโอนตังโอนเงินมี
อืม ครับ อืม
statement มีแล้วเขาก็โดน นี่หลาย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 หน่วยนะเพราะว่ามี บริษัทการตลาดยักษ์ใหญ่นี่ก็โดนด้วยแอบอ้าง
อืมอืม
ใช่ใช่อันนี้ออกใบเสร็จของบริษัทเลย
ชื่อ แล้ว
อืม
แล้วใบกำกับภาษีก็กรมสรรพากรก็เสียหายถ้าน้องคนนี้เขาไม่รู้ก็เอาไปหักภาษี
อืม
น้องเขาก็จะโดนคดีกรมสรรพากรต่ออีก
อ่า
นะครับโดนตำรวจจับอีกนะครับคือมันจะเสียหายในเป็นภัยสังคมอย่างยิ่งปล่อยเขาลอยนวลแล้วเขาก็
อืม
ช้าทางนี้ไม่กล้าทำอะไรนะครับ
อืมเ
เขาท้า
เลย
ขา
เลย
ครับ
ท้าว่ายังไงบ้างครับ
เขาท้าบอกว่าก็ไปฟ้องสิศาลใจดี
ครับ
อืมอืมอืม
ไม่กลัวติดคุกเดี๋ยวศาลไกล่เกลี่ยได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนู
อืม
อืม
อันนี้เป็นแม่เขาคุยนะคะ
น่ากลัวเลย
อืม
แม่ของคนชื่อซี
อ๋อแม่ของคนชื่อ
ส่วนตัวเด็กสิบหกเนี่ยหนูยังไม่เคยเจอเพราะว่าเขาอยู่เอ่อจังหวัด
อืม
ครับได้ฮะ
อยู่โคราชค่ะ
อืมอืม
คือจริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกเด็กสิบหกแต่เขาบอกว่าเขาอายุยี่สิบกว่า
อืม
แต่เรามารู้ที่หลังพอเช็คทะเบียนราษฎร์เช็คอะไรมาเลยรู้ว่าเป็นเด็กสิบหก
ครับ
อืม
แล้วไปหาทางผู้ปกครองแม่เขาให้เขาเขาก็ปัดอย่างเดียวเขาไม่สนใจท้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอา
ใช่เพราะมัน
อืม
นะครับ
เยาวชน
เออและและอีกส่วนหนึ่งก็เขาก็โดนหลอกจากโดนส่งเอกสารมาให้มาดูนี่คราวนี้ก็เชื่อโอนอย่างเดียวเลยครับ
อืม
นะครับเลยเลยปัญหาตรงนี้เลยเรามาเลยมาเป็นที่มาของการมาร้องกองปราบอะฮะ
ก็หนูทำงานเกี่ยวกับออนไลน์ประมาณเนี้ยค่ะหนูทำงานเกี่ยวกับออนไลน์แล้วคือหนูต้องการความรวดเร็ว อันเคสที่สองเนี่ยต้องการหาการตลาดซึ่งการตลาดออนไลน์มันก็จะอยู่ที่ออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยอ่ะโอเคได้แล้วคือเขามีตัวตนจริงๆ คือคือจะบอกก่อนว่าแฟนหนูอะเป็นต่างชาติแล้วแฟนของคนนั้นอะเป็นคนต่างชาติด้วยเป็นคนไนจีเรียหนูก็เออพอเรารู้สึกว่าเขามีอะไรเหมือนเหมือนกัน เราก็เริ่มโอเคละ
อืม
โอเคกับเขา
ก็พอพอเช็คมาก็ค่อยๆมารู้ที่หลังฮะรู้ที่หลังตอนที่ถูกบล็อกไปแล้ว
ค่ะ
ตามตัวไม่เจอแล้วแล้วเราก็ดำเนินการตามต่อว่าเราก็เช็ค ใบเสร็จผู้กำกับภาษีอ่ะปลอมปลอมแล้วก็เช็คไปบริษัทต้นขั้วขายต่างๆบริษัทการตลาดก็ปลอม
อืม
อืม
ทุกวันนี้ก็
แล้วเช็คทนายความอ่ะ
ทุกวันนี้เขาก็ยังใช้ชีวิตปกติ
อืม
กินหรูอยู่สบายนะครับ
ใช่ค่ะ
เขาไม่กลัวครับเพราะว่า
เขาไม่กลัวเลย
ครับ
เพราะเงื่อนไขกฎหมายเขามั่นใจว่าเขาเบา
ใช่
ใช่ไหม เพราะเด็กที่กระทำความผิดลูกสาวเขาคืออายุสิบหก
อืม ยังไม่บรรลุยี่สิบกันเลย
เนี่ยกฎหมายเนี่ยเราต้องตรวจสอบเรื่องกฎหมาย
แล้วไม่ไม่แล้วฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วทนายความก็สองมาอ้างอ้างชื่อทนายความ
เออทนายเนี่ยน่ากลัวว่ะ
ทำทำให้เสียหายนะครับโดยที่หนึ่งทนายเก๊สองทนายทิพย์โดยจัดหาทนายความแต่ไม่มีทนายความให้เขาฉ้อโกงครับ
อืม
ฉ้อโกงปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอม
อืม
ครับที่ที่เห็นเห็นฮะแล้วก็แล้วก็ถ้าถ้าดูแล้วในเครือข่ายอาจจะดูเข้าฉ้อโกงประชาชนเดี๋ยวผมพยายามดูให้เข้าหรือเปล่าแล้วก็ อาจจะ โดนหลายหน่วยงานด้วยโดนทั้งสภาทนายความด้วยเดี๋ยวผมก็เร็วๆนี้ผมก็จะไปแจ้งที่สภาทนายความ ให้สภาความเป็นผู้เสียหายด้วยแล้วก็ไปอาจจะไปแจ้งกรมสรรพากรเพราะว่าเขากรมสรรพากรก็เสียหายด้วยแล้วบริษัทเนี้ยบริษัทการตลาดยักษ์ใหญ่เนี่ย
บริษัทใหญ่ด้วย
เขาเสียหายเขาก็ต้องไปมาเป็นผู้เสียหายด้วยแต่แล้วแต่เขาแต่ว่าถ้าแต่น้องที่แน่น้องก็เสียหายแน่ นี่ล้านหกนะที่เราน้องเขาตัดความปวดหัวจริงๆมากกว่านี้นะครับ
มียิบย่อยอีก
นี่หนึ่งล้านหกแสนนะครับน้องเขานั่งสารหาเงินมาก็เหนื่อยยากนะฮะโดนขบวนการพวกนี้หลอกลวงต้มตุ๋นแล้วก็หนีหายใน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 เน็ตเยอะแยะฮะถึงเวลาก็ได้เงินมาก็หนีหายไปนะครับตรงนี้เลย น้องเลยมาผมเลยจัดทำเอกสารมามาเพื่อเพื่อต่างๆมาให้นะครับแล้วก็ทำเอกสารตรงนี้มาเพื่อเป็นความจริงที่ปัจจุบันนี้ เราต้องช่วยกันแล้วฮะช่วยมาดำเนินการกับทนายปลอมทนายเก๊แล้วก็ทนายทิพย์จัดหาทนายความเปิดบริษัทต่างชาติก็มีนะฮะเปิดเปิดบริษัทแต่ตัวเองไม่ไม่ไปเลยเลยเปิดบริษัทเพื่อ รับว่าความครับตรงนี้นะครับ ก็ไม่ช่วงไหนแล้วแต่ต้องระวังนะครับเราต้องกล้าออกมานะฮะลุกออกมากล้ามานะครับกล้ามาถ้า พอเดี๋ยวนี้หนึ่งทนาย ปลอมก็เยอะเยอะมากนะฮะแต่งตัวหรู บางทีไปว่าความอะไรแต่งตัวดีๆแต่งตัวแต่สุดท้ายแล้วไม่ใช่ทนายความแล้วก็ เป็นทนาย บางทีไม่จบไปเลยก็มีบางทีหน่วยงานราชการบางทีหน่วยงานได้งบผมไม่เอ่ยชื่อหน่วยงานไหนได้งบประมาณผมก็เคยคุยได้งบมาแล้วมาปรึกษาประชาชนเรื่องกฎหมายผมถามต่อจบอะไรคุยไปคุยมาไม่จบไปเลย แต่มาได้งบประมาณเปิดเยอะแยะหลายๆที่ที่สี่ห้าที่ที่เปิดในตามจังหวัดต่างๆเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนชื่อแต่แต่ได้งบประมาณมาสุดท้ายก็ไม่จบไปเลยแล้วทนายความก็ จะหลอกแล้วก็จัดหาทนายความแล้วไม่มีทนายความแล้วบางทีรับตังค์ไปแล้ว ก็ไม่ทำงานให้ก็เยอะพอสมควรนะครับอย่างนี้ก็เป็นความเดือดร้อนของประชาชนประชาชนพอเสียเงินแล้วก็ ไม่กล้าไม่กล้าที่จะ ร้องเพราะบางคนก็อาย
เสียเวลา
เสียเวลาอาย
เสียเงินเพิ่มอีก
เออ
อืม
ตรงนี้ตรงนี้คือผมผมเลยฝากว่าคิดนิดนึงนะฮะแต่น้องคนนี้ก็คิดแล้วนะเพราะคนนั้นเขาส่งมาเป็นทนายความที่อยู่
อันนั้นน่าเชื่อถือ
เป็นอยู่ในเฟซ
เออ
มันอยู่ในเฟซแต่ไอ้ทางนี้ก็เชื่อใจว่าเฮ้ยมีเฟซจริงก็โอเคโอนตังให้ให้หลายแสนเลยนะก็ถือว่านึกว่าโอเคแต่ที่สำคัญที่สุดคือมาจับได้โป๊แตกคือไม่ทำงานให้เขาก็เลยไปเช็คดูแล้วไปถามทนายก็หนูไม่ใช่กลับกลับเป็น เอาตัดแปะตัดรูปแปะเป็นทนายบัตรปลอมนะครับตรงนี้ความเสียหายก็เยอะภัยสังคมเอาไม่รู้จะเขาไปหลอก คนอื่นอีกหรือเปล่าอย่างไรครับวันนี้มาเลยต้องการให้ประชาชนระวังนะครับมีอะไรก็ออกมานะครับไม่ต้องกลัวนะครับเราต้องออกมาเพื่อมาช่วยเหลือคนอื่นเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างเป็นตัวอย่างด้วยนะครับนะครับแล้วน้องรู้สึกยังไงครับ
น่าจะมีคนอื่น
ก็หนูหนูว่าอยากได้เงินคืนเพราะว่าก่อนหนูจะหาได้
อ่าได้ได้ ครับ
จริง
แล้วต้องการให้เขาดำเนินคดีถึงที่สุดหรือเปล่า
ถูกที่สุดเลยค่ะ
ครับทั้งสองกลุ่มนี้นะฮะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะเข็ดค่ะก็โลกออนไลน์แบบไม่น่าไว้ใจเลยอย่าไว้ใจใครเลย เราคิดดีกับเขาใช่ว่าทุกคนจะคิดดีกับเรา
เป็นทนายเก๊นะทนายทิพย์นะครับแล้วก็หลอกโอนเงินนะครับ ปลอมบัตรทนายความนะครับตัดรูปตัวเองแปะนะครับแล้วก็เอารูปทนายความมาจริงมาบัตรจริงทุกอย่างจริงหมดฮะเปลี่ยนเปลี่ยนแค่รูปนะครับ
เป็นชื่อของทนายคนอื่นแปะแค่รูปตัวเองเข้าไป
ใช่ครับในในในเน็ตครับเราเราเลยไปค้นหาเจอนะครับแล้วก็ แล้วก็หลอกหลอกหนึ่งให้เช่าบ้านก่อนพอเช่าบ้านก่อนแล้วก็ไม่มีบ้านให้เช่าเสียหลายแสนด้วยสุดท้ายเราไม่มีอ้างว่าอะไรนะอ้างว่า
เจ้าของบ้านไม่ให้อยู่
เจ้าของบ้านไม่ให้อยู่ตอนนี้เจ้าของบ้านท้องโอนตังไปแล้วจะไม่คืนตัง
แต่โอนเงินไปแล้วก็เลยงงมาก ใช่
นะครับพอเสร็จปุ๊บให้หาทนายให้สุดท้ายแล้วก็ไม่มีทนายนะครับไม่มีทนายและอีกอันหนึ่งก็ทนายเก๋หลอกให้ทำการตลาดจ่ายตังค์หลายแสนสี่แสนต่างๆสุดท้ายแล้วก็ไม่มีแล้วไปเช็คบริษัทเนี่ยบริษัทดังแต่สุดท้ายแล้วบริษัทนี้ก็ไม่รู้เรื่องแต่ส่งใบเสร็จมาแล้วใบกำกับภาษีมาแล้วทางนี้ดีนะไม่ไม่ไปทำเสียภาษีทำเสียภาษีก็
ไม่มี
โดนนี่
โดนอีกโดนคดีอีกนะครับ
เอกสารปลอม
แล้วนี่คือหลักฐานการคุยในแชทนี่นี่การตัดแปะนะครับมีรูปทนายจริงอะไรจริงทุกอย่างจริงหมดแต่ส่งมาไลน์แล้วมีปิดหน้าแต่จริงๆแล้วหน้าจริงๆแล้ว เขาเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอะไรมา
ชี้หน่อย
ให้เห็นชัด
นี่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 
แชทนี่เป็นของน้องใช่ไหม
อ่ะ ชี้ชี้ลูก ชี้เลยชี้อ่าชี้ เดี๋ยวนะครับแล้วนี่อ่ะ
อันนี้ไลน์หนูที่ส่งมาให้ทนายดู
คือมันเหมือนตั้งกองมาหลอก
ค้นหาคำว่า First สครับบูก็เจอค่ะ
ไว้นั่นมันหน้า
เปิดอะไรนะ
First สครับบูหนูเป็นเจ้าของแบรนด์อยู่
มัน คือการขายดี
มีคนติดตามมั้ยล่ะ
เอ่อหนูมีหลายช่องนะคะช่องช่องช่องหลักเลยก็จะสามแสนช่องรองก็หนึ่งแสนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไอจี ไอจี
แล้วแล้วใครแต่งตั้งให้เป็นดาว
หนูมีหลายช่อง
ในไอจีตัว
TikTok เนี่ย
อะไรนะคะ
แสบ
ใครไปแต่งตั้งให้เป็นดาว TikTok
ยังดู
พอคนคนในอันนั้นค่ะ
โอเคมีคนนิยมนะ แบรนด์เราทำผลิตภัณฑ์อะไร
หนูทำเป็นสครับค่ะ
นะครับ
สครับขัดผิว
แล้วที่สีตางมาวันนี้ทำอะไรเนี่ย
ก
ใช่ไหมสีตางใช่ไหม
็ ก็เขามาปรึกษา
ใช่สีตางเปล่าเพราะเปิดไม่ได้
ค่ะ
ใช่ใช่
เปิดหน้าโอเค
แล้วศึกษาเพราะว่าเขาไอ้น้องเขาอยู่ในทีมพวกพวกทำสินค้ากับ
มาทำอะไร
ออนไลน์ด้วย
พวกทีมฉันน่ะฉันก็เลยแล้วฉันก็ประสานงานกับ
อ๋อ
แนะแนะนำครับ
อาจารย์ และอาจารย์ก็ช่วยเรื่องพวกนี้อยู่
เออ โอเคนึกว่าโดนด้วย เจอยังเจอทนายเก๊ป่ะ
ไม่ได้ฉัน ฉันโดนไปเคสอื่น
แล้วนี่นี่นี่ข้างล่างนี่คือคืออะไรครับใบใบ
ก็เลยส่งให้อาจารย์
ข้างล่างนี่คือสลิปโอนเงินค่ะ
โอนเงินครับที่ที่โอน
เออรู้สึกไม่ดี
ไม่ดี
แต่ต่อไปแผนสัญญาแล้วในอนาคต ต้องระวังกับคนที่เขาเจอออนไลน์ แล้วก็ปรึกษากับคนอื่นดีอื่นด้วยเช่นปรึกษาแพทย์โอเคเจอคนใหม่ออนไลน์เป็นยังไงคิดยังไงหรือก็บางทีปรึกษาทนายหรือปรึกษาเพื่อนที่อายุมากกว่าที่มีประสบการณ์น้อยแล้วก็ อันนี้โอเคไหมทำได้ไหมเชื่อได้ไหมอะไรแบบนี้นะก็นะ
เราต้องยื่นก่อนเที่ยงเลย
ใช่ใช่
มามามา ไปไปไป
ใช่
อยาก
กองปราบ
เข้าใจละ ได้ละพี่ get ละ ไม่ไม่เข้าใจที่มันหลายเคสพี่เข้าใจพี่เข้าใจขอโทษทีเลยแบบหลายรอบเลย
ผมเลยต้องอยู่ก็ไม่มั่นใจ
สั้นๆเลยเดี๋ยว เราจะแบ่งเป็นสองเคสคืออย่างนี้แต่พี่จะค่อยๆถามมันจะได้เพราะไม่งั้นเดี๋ยว